เราได้แนวความคิดที่ดีจากฝ่ายรัฐบาลแล้วนะครับเราฟังผู้ใหญ่แล้วก็อยากให้ ได้ฟังเด็กบ้างนะครับวันนี้มีเด็กที่มาแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนี่รัฐมนตรีติดภารกิจส่งลูกมาแทนนะเพราะเป็นวันเด็กนะครับ น้องชาตี้ใช่ไหมครับแนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ผมเด็กชายณัฐนนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าชาตี้นะครับ
ชาตี้ต้องการอะไรมากกว่าคำขวัญครับ
ผมอยากเปลี่ยนจากคำขวัญเป็นการที่ผมได้เป็นลูกเขยท่านนายกครับ
โอ้โห เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ตอนนี้พ่อผมเป็นตลก โตไปผมก็คงต้องเป็นตลกเหมือนกับพ่อ แต่ถ้าผมได้เป็นลูกเขยท่านนายก ผมก็มีโอกาสที่จะได้เป็นท่านนายกครับ
โอ้โห นี่ มีวิธีลัดที่จะเป็นนายกนะครับ แล้วถ้าได้เป็นนายกแล้วจะมีนโยบายอะไรเป็นนโยบายแรกครับ
ผมจะเพิ่มเบี้ยคนแก่จากเดือนละ700เป็นเดือนละ10,000ครับ
โอ้ คุณยายดอกดาหลาดีใจมากเลยนะครับ ทำไมถึงให้เยอะขนาดนี้ครับ
เพราะเมื่อถึงตอนนั้นพ่อกับแม่ของผมก็คงจะแก่แล้วครับท่านประธาน
อันนี้ คิดเพื่อพ่อนี่เองนะนี่วันนี้เนี่ยมากันทั้งพี่ทั้งน้องเลย มีพี่ชีต้าด้วย นี่มาคู่กันเลยพี่ชีต้า อยากได้อะไรมากกว่าคำขวัญครับในวันเด็ก
หนูอยากให้เปลี่ยนจากความขวัญเป็นรถประจำตำแหน่งสำหรับหัวหน้าห้องค่ะ
โอ้หัวหน้าห้องนี้ต้องมีรถประจำตำแหน่งด้วย โอ้ประเทศต้องลงทุนเยอะมากเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรครับ
ทุกวันนี้หนูต้องไปโรงเรียนสายเพราะแม่ต้องไปส่งน้องก่อน ถึงจะไปส่งหนูค่ะ เพราะว่าหนูกับน้องอยู่คนละโรงเรียนกัน ถ้ามีรถประจำตำแหน่ง คนขับรถก็จะมาส่งหนูที่โรงเรียน ได้ทันเวลาค่ะ
โอ้นี่เหตุผล จะได้ไม่ต้องถูกหักคะแนนเหรอครับ
ค่ะ และหนูก็อยากให้ครูไปอยู่ที่บ้านแทนแม่ของหนูค่ะ
อ้าว ทำไมอะครับ
เพราะหนูได้ยินแม่บ่นกับพ่อบ่อยๆ ว่าพ่อไม่ค่อยทำการบ้านค่ะ
อ๋อครูจะได้กำชับพ่อให้ขยันทำการบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าครูนี่สั่งให้นักเรียนทำการบ้านอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เลยจะให้ครูไปสั่งพ่อด้วยโอ้ ฟังแล้วสงสารแม่จริงๆเลย นะหนูรีบไปบอกให้พ่อทำการบ้านเร็วๆก่อนที่ครูจะไปนะ นี่คือสิ่งที่อยากได้
ใช่ค่ะ
นะนอกจากคำขวัญนะครับนะคำขวัญเนี่ยเด็กได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะ นี่คือ ผู้ใหญ่ได้ฟังความคิดของเด็กด้วยนะครับว่าเด็กต้องการอะไรนะครับบางครั้งผู้ใหญ่ก็ให้อาจจะให้ในสิ่งที่เด็กไม่ต้องการก็ได้นะ คราวนี้ก็มาทางพรรคฝ่ายค้อนนะครับ เชิญท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสมชาย หนองฮีจาก101ครับท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับปรากฏว่าทุกปีนะฮะเราจัดงานปีใหม่นี่เด็กๆจำไปที่ทำเนียบ ไปทำเนียบรัฐบาลปีนี้แปลกมากท่านนายก เขาไปทำเนียบรัฐบาลแล้วเขาก็ไปโชว์เด็กก็จะไปถ่ายรูปที่เก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนายกไปเป็นเจ้าภาพด้วยนะกุลีกุจอบให้เด็กมานั่งนั่งนั่ง เด็กไม่ยอมนั่งท่านประธาน
เพราะอะไรครับ
เด็กบอกว่านั่งไม่ได้เพราะว่าเก้าอี้นี้มันเป็นเก้าอี้ทับซ้อน มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนไม่แน่ใจว่าพ่อหรือลูกเป็นนายกกันแน่
อ๋อเด็กไม่กล้านั่งเก้าอี้
เด็กไม่กล้านั่งกลัวจะไปนั่งที่ผู้ใหญ่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันเด็กจึงเป็นวันที่มีความหมายมากเขาบอกว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะฮะแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับใส่เสื้อสีม่วงๆเนี่ยนะครับผู้ใหญ่ในวันนี้นี่ จะเป็นผีในวันหน้า นะครับ
อันนี้
และ
เป็นสัจธรรมสัจธรรม
ครับ เป็นสัจธรรมเมื่อผมก็เหมือนกัน รัฐบาลในวันนี้ อาจจะได้มานั่งตรงนี้ในวันหน้า และพวกเราก็จะได้ไปฝั่งโน้น นะสำคัญที่สุดเลยท่านนายกครับท่านนายกตอนก่อนที่ยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยเคยร้องเพลง ที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับฝ่ายค้อนก็อยากจะบอกว่า กลับมาแล้วก็โสนานา ในฐานะตัวแทนเด็กครับท่านประธานที่เคารพจะพูดอย่างสรุปเลยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็กยุคใหม่อยากจะฝากถึงรัฐบาลนี้นะครับคือคำว่าชาย CHILD C คือความจริงใจท่านนายกบอกจะปฏิรูปการศึกษาไม่เคยทำจริงบอกปฏิรูปตอนนี้ได้แต่รูปกับคำอย่างเดียว จนทีมงานเขาคึกไปหมดแล้วไม่ทำจริงๆอินโดนีเซียท่านประธานที่เคารพครับเขาได้ประธานาธิบดีคนใหม่ปีนี้ปี68เขาจะทุ่มงบการศึกษา 5,000 ล้านดอลลาร์และขึ้นเงินเดือนครู 100% แต่บ้านเราเป็นยังไงท่านประธานเนี่ยวันที่9ถึง19ธันวาคมที่ผ่านมา67ที่ผ่านมาโรงเรียนบ้านกุดแค่ ท่านประธานรู้จักแค่ไหม
แค่คือที่นั่ง
จระเข้
อ๋อจระเข้เหรอ
แค่นี่คือจระเข้
อ๋อ
โรงเรียนบ้านกุดแค่ครับรับสมัครครูอัตราจ้างวุฒิปริญญาตรีเงินเดือนเท่าไหร่ท่านประธาน
เท่าไหร่ครับ
3,000 บาท
อ้าว แล้วจะพอค่ารถไปสอนนะครับ
มันจะพอค่ารถค่ากินก็ยังไม่ได้เลยนี่แสดงว่านายกไม่จริงใจงบประมาณมันไปไหนหมดท่านประธานแล้วไอ้ที่ 3,000 บาทที่มันได้นี่ได้อะไรได้จากการทอดผ้าป่าการศึกษาให้นะครับชาวบ้านเขาช่วยกันเองนะครับเขาถึงไม่เชื่อใจท่านนายกไงว่าจะปฏิรูปการศึกษาเขาไม่เชื่อเพราะเขาบอกว่าขนาด โกหกกันแท้ๆโกหกกันเห็นขนาดกระดานดำยังเป็นสีเขียวเลยเขาบอกนะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อนี่ พูดไม่ตรงก็เท็จจริงเหรอ
พูดไปตรงข้อเท็จจริง
กระดานดำควรจะดำใช่ไหมครับ
ควรจะดำเป็นสีเขียว <laughs> ขอบคุณครับ เงียบกิ๊บ ตัวต่อมาท่านประธานตัว H คือความซื่อสัตย์ซื่อตรงครับนะฮะบอกเด็กอยู่นั่นน่ะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแต่ถ้ากินของรัฐบาลกินตั้งนานไม่ยอมหมดเนี่ย นะเอากันอยู่นั่นน่ะกินกันอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงอยากเรียนท่านประธานว่าความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์นั้นควรจะมีตัว I ครับท่านประธานครับ in the future นักเรียนไทยนั้นนี่ปีที่แล้วท่านประธานปี 67 นักเรียนไทยเขา drop out drop out คือเลิกเรียนกลางคัน ปีที่แล้วนี่ล้านกว่าคนครับ ในภาคบังคับนะครับเลิกเรียนเนี่ยหยุดเรียนเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรความยากจนความยากจนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่พอเป็นแบบนั้นนี่ก็จะมีคติประจำชีวิตอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าเรียนไปก็ไร้ค่า ตุยหาก็ลืมหมดเรียนไปก็ปวดหัวหาผัวดีกว่านะครับก็เป็นแบบนั้นพอเป็นแบบนี้พอไม่เรียนหนังสือเด็กมันไปอยู่ไหนมันไปรวมตัวกันเป็นแก๊งน้ำไม่อาบนะครับแต่ข่าวดีตอนนี้เด็กแก๊งน้ำไม่อาบนั้นบางคนได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับมีคนอาบน้ำให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเองนี่อยากจะแนะนำนะครับถ้าใครจนแล้วอยากเรียนหนังสือแนะนำให้ไปเรียนให้บวชเรียนผมบวชเรียนนักธรรมเอกมานะครับไปโรงเรียนปริยัติธรรมต้อนรับเสมอสำหรับคนที่ไม่มีเงินแต่อยากเรียนหนังสือเนี่ยเสียดายท่านประธานนี่ผมบวช6 ปีนักธรรมเอกเสียดายศึกมาก่อน
ครับ ถ้าไม่สึกแล้วครับ
ปีนเสาแล้วท่านประธาน
คิดว่าจะ
ปานนี้
ได้เป็นเจ้าอาวาส
ถ้าไม่ศึกมาก่อนก็ธรรมะคืออะไร ตัว L ท่านประธาน Lifelong Learning ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปีที่แล้วครับ สยาม AI เขาเชิญเจนเซ่นหวงครับ เจนเซ่นหวงนี่เป็น CEO ของ NVIDIA เจ้าพ่อ AI เลย เจนเซ่นหวงเนี่ยท่านประธานนายกก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วย ไปฟังไอเดียนี่ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนายกก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วยว่าเขาจะมีแนวคิดยังไงเจ้าพ่อ AI นี่มีแนวคิดยังไง เจนเซ่นหวง เป็นคนอเมริกันเชื้อสายไต้หวันนะไปฟังเขาบอกเขาชอบไทยแลนด์เพราะคำว่าไทยแลนด์นี่มี AI อยู่ด้วย ก็คือ AI Land เขาชอบมากแล้วก็พยายามจะส่งเสริมว่า เขาพูดว่าประเทศไทยนี่เหมาะแล้วท่านนายกเหมาะแล้วทำให้เป็นผู้นำในภูมิภาคเลยนะครับ ก็ไม่รู้คุยกับนายกยังไง นายกท่านไปจิ้ม iPad คุยกับเขายังไงครับ เพราะหลังจากคุยกับบ้านเราเขาก็ไปสร้างศูนย์ R&D AI ที่เวียดนามเรียบร้อย นะครับนะฮะคุยไม่ได้ผลนะฮะสุดท้ายตัว D ตัว D คือ Dream Come True สร้างฝันให้เป็นจริงนะครับ ความจริงรัฐบาลที่แล้วท่านนายกครับท่านประธานครับ รัฐบาลที่แล้วนะฮะดร.กัลยาโสพลพานิชเขาทำเรื่องวางพื้นฐานด้านการศึกษาเรื่อง coding ท่านนายกต้องต่อยอดนะครับ ต้องไปทำต่อในโรงเรียนก็ต้องมี Maker Space นะสร้างพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ในสิ่งที่ชอบนะครับ แล้วก็ทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ผมขอสรุปว่า โลก ไม่รอเรา และโลก ก็ยังให้โอกาสเรา เพราะอะไรครับท่านประธาน นิตยสารนิวยอร์กไทม์ครับ ได้ยกบุคคลสำคัญ เขาเรียกว่าบุคคลสุดจึ้ง บุคคลซึ่งมีสไตล์ที่โดดเด่นที่สุดในโลกนี้ มี 63 คน
ท่านจะยกมาทั้งหมดเลยเหรอครับ
ไม่ครับ ในโลกนี้มีแค่ 63 คน และหนึ่งในนั้นคือหมูเด้งครับท่านประธาน
โอ้หมูเด้งอยู่ในนั้นด้วย
หมูเด้งเป็นสัตว์ตัวเดียวที่นิวยอร์กไทม์เนี่ยนิตยสารยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 63 นอกนั้นเป็นคนหมดเลย มีหมูเด้งหลงเข้าไปอันเดียว แล้วเขาให้ฉายาหมูเด้งว่า เธอสวบ เธอเด้ง เธอเกลี้ยกล่อมและเธอพิชิตใจคนทั้งโลก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ขนาดหมูเด้งนะ ยังช่วยเราขนาดนี้ท่านนายกครับ ผมไม่ได้หวังอะไรมากมายจากท่านละครับ ให้ท่านทำผลงานแค่หนึ่งในล้านของหมูเด้ง ผมก็พอใจแล้วครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
โอ้โห ท่านสมชายจะให้นายกไปสู้กับหมูเด้งนะครับ นะก็น่าหนักใจพอสมควรนะ